สวัสดีครับเมื่อกี้ คันนี้ MT09 ของ
ลูนครับ
ลูนชื่อลูน
ครับผม
ตอนนี้พี่ลุงอ่ะทำรถ เพิ่ง test ไป เสร็จแล้ว แต่กำลังหาวิธีแก้อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้พี่ลุงว่าไง
ก็ค่า F มันสวิงครับของจากเพราะว่ารถผมไปเปลี่ยนปากแต่มา
อืม อืม
ก็เลยต้องเดี๋ยวต้องแก้ค่าน้ำมันอะไรนิดหน่อยครับ
อืมอืม
ครับ
อากาศแล้วคันนี้ทำอะไรไปบ้าง
ก็มีกออากาศปากแต่ หัวเทียน มีแมปแค่นี้ครับแล้วก็มีท่อปูอัน
อืม อืม อันนี้ท่อก็เปลี่ยนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคก็เดี๋ยว รอดู อีกช่วงหนึ่งสำหรับการ reflash ใหม่ โอเค พี่บัง
ครับผม
อันนี้ เรารอบแรกใช่ไหมหลังแฟด
ใช่
เป็นไงบ้าง
คือคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนปากแตรมา แล้วก็มาแฟดแก้ ก็อันนี้ลองแฟดไปใหม่แล้วยังไม่พอใจ
ยังไม่ได้อย่างที่พอใจ
เดี๋ยวจะ ก็คือจะลองแก้ใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอดู
โอเค โอเค จบแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เป็นรถอะไรก็ รอดูกันครับ